กระรอกค่ะ ไปแล้วโนนน น่ารัก ทักทายทุกคนนะคะ จากหาดจอมเทียนพัทยา เดินเล่นนิดหน่อยค่ะ มาถ่ายคลิป ก่อนเราไปทำงาน ถ่ายคลิป ถ่ายรีลส์ ถ่าย YouTube หาดจอมเทียนคือสวยมากนะคะ ชอบหาดฝั่งนี้ค่ะ คือมันมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็ ร่มรื่นนะคะ แล้วก็ติดกับร้านกาแฟห้องน้ำสะอาดสะอ้าน อ่ะ แถวนี้เวลาเราเข้านะคะ มันจะอยู่ตอนเย็นๆมันก็จะอยู่ อ่า ตรงนี้ น่าจะเป็นจอมเทียนซอยสิบนะคะ มันจะมีสนามเด็กเล่นสำหรับคนที่มีลูกนะคะ เอาลูกมาเล่น แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นอารอม คาเฟ่แอนด์ อ่า ครับ เป็นคาเฟ่นะคะ ไม่ใช่รีสอร์ทเนาะ อันนี้ก็เป็น อ่า Rabbit on the Moon เห็นไหมฮะ อารอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน coffee shop ด้วย แถวนี้คือทุกร้านที่เราสั่งกาแฟ สั่งเครื่องดื่ม เป็นคาเฟ่นะคะ เราก็สามารถเข้าห้องน้ำเขาได้ฟรีนะ ใช้อินเทอร์เน็ตเขาได้ฟรี หรือใช้ อ่า เสียบปลั๊กชาร์จปลั๊กโทรศัพท์นะได้ฟรี ถ้าใครมี อ่า พี่น้องมาก็เอาลูกหลานมานั่งเล่นชายหาด หรือเราจะเอาไป อ่า เล่นที่สวนสนุกแล้วก็ อ่า เราก็ไปทำงานในร้านกาแฟได้ พอถึงเวลาเราก็ออกมาดูเนี่ยค่ะ ลูกหลานของเราเนี่ย เพราะว่ามัน มันร่มรื่นค่ะ แล้วก็ติดชายหาด อันนี้แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสเนาะ มาเที่ยวพัทยาก็แนะนำตรงนี้นะ จอมเทียนซอยสิบหญิงว่าเป็น location ที่สวยมากๆเลย และที่สำคัญมันมีเซเว่นอีเลฟเว่นตรงข้ามเลยค่ะ มีเซเว่นอีเลฟเว่นมี มีร้านอาหารชายสีมีเขียวตอนเย็นๆ มีบาร์ให้ดื่มให้นั่งนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็น coffee shop and restaurant นะคะ แล้วก็จะเป็นนั่นแหละ Rabbit on the Moon นะ ร้านคาเฟ่สวยๆ มีเนี่ยค่ะเซเว่นอีเลฟเว่นถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆค่ะนะจากใจของหญิงนะคะ แนะนำค่ะ วันนี้ทะเลสวยมากๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี หญิงที่ติดตามอัปเดตหาดจอมเทียนพัทยาทุกวันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของความงามนะคะของทะเลและก็ทะเลสวยๆนะคะบรรยากาศสวยๆทุกวันเลย ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมทุกคลิปนะคะ หญิงก็จะพยายามนะคะอัปเดตทุกวันอ่าต่อให้หญิงยุ่งแค่ไหนนะคะ หญิงก็จะจัดสรรเวลาแล้วก็แบ่งเวลาอ่ารีบปื้นมาชายหาดแล้วก็มาถ่าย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 อ่าเก็บไว้เยอะๆถ่ายเสร็จแล้วหญิงก็จะไปทำงานของหญิงต่อนะคะ ก็เอาบรรยากาศนะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ บรรยากาศสวยๆบริเวณหาดจอมเทียนพัทยาค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกยอดวิวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยไหมนะเราอยู่หาดจอมเทียนเราไม่รู้จะ present อะไร ก็ present การท่องเที่ยวของหาดจอมเทียนเรานี่แหละ แล้วก็คาเฟ่สวยๆในเขตบริเวณพัทยาเรานะคะอ่าเวลาหญิงไปไหนหญิงก็จะถ่ายให้ดูเนาะแล้วก็ไปต่างจังหวัดมั่งไปวัดมั่งนะ ถ้าเกิดเราหยุดนะ ก็เป็นบางครั้งค่ะเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ หายคิดถึงทะเลทำงานก็เครียดมากก็ไม่ดีนะคะ ก็ได้ดูอะไรที่มันผ่อนคลายแบบนี้ก็นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ทุกคนทำงานหมดตัวหญิงหญิงก็ทำงานค่ะ แต่เราก็หาเวลาผ่อนคลาย อยู่กับชีวิตใช้ชีวิตให้มันมีความสุขค่ะทุกคน โอเคนะคะวันนี้น้ำสะอาดนะคะ น่าเล่นค่ะ แล้วก็คลื่นไม่แรงนะคะ แล้วก็น้ำใสเป็นสีเขียวเลยค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ หาดจอมเทียนคือสวยมากนะคะ ชอบหาดฝั่งนี้ค่ะ คือมันมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็ ร่มรื่นนะคะ แล้วก็ติดกับร้านกาแฟห้องน้ำสะอาดสะอ้าน อ่ะแถวนี้เวลาเราเข้านะคะ มันจะอยู่ตอนเย็นๆมันก็จะอยู่อ่าตรงนี้ น่าจะเป็นจอมเทียนซอยสิบนะคะ มันจะมีสนามเด็กเล่นสำหรับคนที่มีลูกนะคะ เอาลูกมาเล่น แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นอารอม คาเฟ่ and อ่าครับเป็นคาเฟ่นะคะ ไม่ใช่รีสอร์ทเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่า Rabbit on the Moon เห็นไหมฮะ อารอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน coffee shop ด้วย แถวนี้คือทุกร้านที่เราสั่งกาแฟสั่งเครื่องดื่ม เป็นคาเฟ่นะคะ เราก็สามารถเข้าห้องน้ำเขาได้ฟรีนะ ใช้อินเทอร์เน็ตเขาได้ฟรี หรือใช้เสียบปลั๊กชาร์จปลั๊กโทรศัพท์นะได้ฟรี ถ้าใครมี พี่น้องมาก็เอาลูกหลานมานั่งเล่นชายหาด หรือเราจะเอาไป เล่นที่สวนสนุกแล้วก็ เราก็ไปทำงานในร้านกาแฟได้ พอถึงเวลาเราก็ออกมาดูเนี่ยค่ะลูกหลานของเราเนี่ย เพราะว่ามันมันร่มรื่นค่ะแล้วก็ติดชายหาด อันนี้แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสเนาะ มาเที่ยวพัทยาก็แนะนำตรงนี้นะ จอมเทียนซอยสิบหญิงว่าเป็น location ที่สวยมากๆเลย และที่สำคัญมันมีเซเว่นอีเลฟเว่นตรงข้ามเลยค่ะ มีเซเว่นอีเลฟเว่นมี มีร้านอาหารชายสีมีเกี๊ยวตอนเย็นๆ มีบาร์ให้ดื่มให้นั่งนะคะ แล้วก็เนี่ย เป็น Coffee Shop and Restaurant นะคะ แล้วก็จะเป็น นั่นแหละ Rabbit on the Moon นะ ร้านคาเฟ่สวยๆ มีเนี่ยค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่น ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆค่ะ จากใจของหญิงนะคะ แนะนำค่ะ วันนี้ทะเลสวยมากๆนะคะ สำหรับ เอฟ ซี หญิงที่ติดตามอัปเดตหาดจอมเทียนพัทยาทุกวันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของความงามนะคะของทะเลและค่ะทะเลสวยๆนะคะบรรยากาศสวยๆทุกวันเลย ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมทุกคลิปนะคะ หญิงก็จะพยายามนะคะอัปเดตทุกวันอ่าต่อให้หญิงยุ่งแค่ไหนนะคะ หญิงก็จะจัดสรรเวลาแล้วก็แบ่งเวลาอ่ารีบปื้นมาชายหาดแล้วก็มาถ่าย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  อ่าเก็บไว้เยอะๆถ่ายเสร็จแล้วหญิงก็จะไปทำงานของหญิงต่อนะคะก็เอาบรรยากาศนะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ บรรยากาศสวยๆบริเวณหาดจอมเทียนพัทยาค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกยอดวิวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยไหม นะเราอยู่หาดจอมเทียนเราไม่รู้จะ present อะไร ก็ present การท่องเที่ยวของหาดจอมเทียนเรานี่แหละ แล้วก็คาเฟ่สวยๆในเขตบริเวณพัทยาเรานะคะ อ่าเวลาหญิงไปไหนหญิงก็จะถ่ายให้ดูเนาะ แล้วก็ไปต่างจังหวัดมั่งไปวัดมั่งนะ ถ้าเกิดเราหยุดนะ ก็เป็นบางครั้ง ค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ หายคิดถึงทะเลทำงานก็เครียด มากก็ไม่ดีนะคะ ก็ได้ดูอะไรที่มันผ่อนคลายแบบนี้ก็นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ทุกคนทำงานหมดตัวหญิงหญิงก็ทำงานค่ะ แต่เราก็หาเวลาผ่อนคลาย อยู่กับชีวิตใช้ชีวิตให้มันมีความสุขค่ะทุกคน โอเคนะคะ วันนี้น้ำสะอาดนะคะ น่าเล่นค่ะ แล้วก็คลื่นไม่แรงนะคะ แล้วก็น้ำใสเป็นสีเขียวเลยค่ะ